สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกๆท่านเลย ตอนนี้หน่อยก็อยู่ที่หมู่บ้าน วิลล่าซูเดอโอลอง ตอนนี้หิมะก็กำลังตกหน่อยก็ เอ่อ มาอัดคลิปวิดีโอให้พี่ๆน้องๆชม <laughs> หิมะกำลังตก กำลังตกหนักเลยตอนนี้ แล้วก็ตามสัญญาค่ะ ตามสัญญา ตอนแรกหน่อยขึ้นไลฟ์สดละโน่ขึ้นเออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ตอนแรกหน่อยอ่ะขึ้นไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก แล้วตอนเนี้ย ด้วยที่ว่าเรา เราไม่เคยเล่น เรา เราไม่เคยทำ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่ายุ่งยากมาก มันกลมปิเก้ กลมปิเก้ <laughs> ก็เลย ก็เลย อ่า ขอเปลี่ยนเป็นมาอัดคลิปวิดีโอแทนดีกว่า หนาว เย็น ตอนนี้หิมะกำลังตกหนักมากเลยนะ อือฮึ หน่อยก็ทำตามสัญญาและพา พามาชม พามาชมบรรยากาศ ให้พี่ๆน้องๆดูว่า นี่ สภาพก็จะเป็นแบบนี้เลย หิมะตก <laughs> ถามว่าหนาวไหม หนาวมาก หนาวมาก ขนาดใส่ถุงมือแล้วก็เตรียมพร้อมเสื้อผ้าพันคอนะ ก็ได้อยู่ สั่นอยู่สั่นเดี๋ยวปัดก่อน ปัดก่อน หิมะเกาะกล้อง หิมะเกาะกล้องเมื่อกี้นี้ หน่อยปากล้อง <laughs> หน่อยไม่ใช่ปากล้องสิ หน่อยปาหิมะใส่ นี่ มีใครสนใจจะเล่นเครื่องเล่นมั่ง อืม กระไดลื่น เนาะ อ่า เออ ถูกแล้ว กระไดลื่นไว้ กระได กระได เอ้ย โน เขาเรียกอะไรเนี่ย เออ ใช่ไหม <laughs> นี่ ให้ดู นี่ หิมะตก อือฮึหิมะตก หิมะตก เดี๋ยวไปร้านข้างหน้าสิ